สวัสดีครับผม มีใครจำชื่อพี่นิตยาได้ไหมครับ พี่นิตยาครับ แกขายข้าวแกงเนาะอยู่กรุงเทพ แล้วแกก็มีลูกสาวครับคนหนึ่งอายุ ยี่สิบกลางๆ แล้วก็ได้งานได้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ แกคิดมาก ขายของไม่ค่อยได้ คิดมากเรื่องลูกสาวยังหางานไม่ได้ เกือบจะเป็นปีแล้ว เพิ่งได้งานภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ที่ว่าหลังจากที่ว่าได้ตุ้มไป แต่ว่าความบังเอิญรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร พี่นิตยาครับแกฝันว่ามีเบอร์โทรโทรมาหาเครื่อง แล้วก็เรียกไปสัมภาษณ์งาน ซึ่งเลขที่ว่าเขาโทรมาให้ลูกสาวนะครับ ไปสมัครงาน เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง หก เก้า เลขมันออกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ แกฝันว่ามีเบอร์โทรครับ โทรมาเรียกลูกสาวให้ไปสัมภาษณ์งาน เบอร์โทรลงท้ายด้วย สอง หก เก้า แล้วก็เลขมันมาออกงวดนี้ครับ คือ เก้า หก สอง มันไล่ขึ้น แกฝันแม่นมาก แล้วก็วันนั้นเบอร์โทรศัพท์ก็โทรมาจริงๆครับ แล้วก็ลง แล้วก็เขาก็ให้ลูกสาวไปสัมภาษณ์สัมภาษณ์งาน แล้วก็ลูกสาวก็ได้งานจริงๆครับ มันแปลกมากๆ ถ้าถามว่าเบอร์โทรมันมาไหม มันก็อาจจะมาครับ แล้วก็ในความฝันเลขที่ว่าติดหน้าเอิก หน้าหน้าเอิกประสันหน้าอกของลูกสาวมันก็เขียนว่า ศูนย์ สอง หก เก้า แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เขาโทรมาให้ลูกสาวไปทำงานไปสัมภาษณ์งาน มันก็ลงท้ายด้วย ศูนย์ สอง หก เก้า เป๊ะ แล้วก็เลขมันออก เก้า หก สอง มันเป็นอะไรที่ว่าพี่นิตยาครับแกดีใจมากๆ ฝันได้ แล้วก็ลูกสาวก็ได้งาน อันนั้นคือเรื่องหนึ่งครับที่แปลก แกไม่รู้จักผม แกไม่เคยฟังคลิปผม แกไม่เคยฟังคลิปเกี่ยวกับตัวเลขหรอก เพราะว่าแกเป็นคนไทยเนาะ แกทำงานเกี่ยวกับร้านข้าวแกง คือแกไม่รู้จักผมเลยแหละ แกรู้จักผมเพราะว่าเพื่อนของแกส่งไลน์มาให้ว่าให้สั่งตุ้มมงคลกับผู้ชายคนนี้ดู แกก็ทักมา พอทักเสร็จ ผมก็ส่งรายละเอียดไปให้ดู แกก็สั่งเลยครับ โดยที่ว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายเลยครับ แกก็สั่ง ผมก็ส่งไปให้ นั่นแหละครับ แกก็สั่งง่าย ผมก็ส่งไป แล้วแกก็ได้โชคแบบง่ายๆของแก แล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่แกน่า น่าคิดมากและก็ห่วงมากที่สุดก็คือลูกสาว ลูกสาวคือแกห่วงลูกสาวมาก สุดท้ายครับ ลูกสาวก็ได้งาน ได้งานดีด้วย ได้เงินเดือนถือว่าเยอะพอสมควรด้วย แล้วแกก็ถูกเลขด้วย วันนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่นิตยา พี่นิตยาครับแกเชื่อแบบ เชื่อแบบอาจจะไม่เชื่อมากเต็มร้อยหรอกครับคือแกแบบ แกเชื่อประมาณนึงครับผมก็บอกเสมอนะครับว่าอย่าให้ทุกคนงมงาย อย่าให้ทุกคนเชื่อเกินไป ให้เชื่อแบบมีเหตุมีผล วันนี้พี่นิตยาครับแกพูดกับผมอีกวันหนึ่ง แกมีปาฏิหาริย์ที่จะเล่าให้ฟัง ว่า ลูกสาวของแก หลังจากที่ว่าได้งานเกือบเดือนหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะตุ้มมงคล แล้ววันนี้ ลูกสาวมีข่าวดีมาบอกครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่ว่าผมจะเล่าให้ฟัง <coughs> ผมจะเล่าความฝันของพี่นิตยาให้ฟังก่อน พี่นิตยาครับ แกฝันว่า มีคนน่ะโทรมาสั่ง กับข้าว ให้ทำกับข้าวร้อยกล่อง แล้วในความฝันเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำกับข้าวร้อยกล่อง แล้วเอาไปให้อยู่ที่วัด เขาไม่บอกว่าวัดไหน เขาแค่บอกว่าให้ขอสั่งข้าวกล่องหน่อยร้อยกล่อง พี่นิตยารับปากแล้วก็ทำข้าวกล่องหนึ่งร้อยกล่อง พี่นิตยาในความฝันแกก็ทำข้าวกล่องครับทำข้าวแล้วก็เอาพวกกะเพราราดแล้วก็ไข่ดาว แล้วก็ข้าวแล้วก็พวกเครื่องในไก่ปั๊บแล้วก็ไข่ดาวหลายๆอย่างครับแล้วก็ทำเป็นข้าวกล่องนี้ครับทำเสร็จปุ๊บซื้อมัดใส่กล่อง แล้วก็เอาวางไว้บนโต๊ะอยู่ในร้านครับทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่อง ในความฝัน แล้วรู้ไหมครับว่า แกฝันว่าเขาสั่งข้าวกล่องร้อยกล่องแกก็รับปากแล้วก็ทำให้เขา แกก็รอครับรอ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 เพราะว่าแกทำเสร็จแล้วแต่สุดท้ายครับไม่มีใครมาเอาข้าวกล่องของแก แกก็นั่งร้องไห้ นั่งร้องไห้ในความฝันครับร้องไห้เสียใจเนาะเพราะว่ามูลค่าข้าวกล่องน่ะหนึ่งร้อยกล่อง มันก็จำนวนไม่ใช่น้อยนะ เป็นจำนวนเงินเยอะพอสมควรเหมือนกัน แกก็นั่งร้องไห้แต่แกก็ไม่ได้โทษใครไม่ได้โทษใครเป็นความผิดของแกเองที่ว่าแกไม่ได้ถามว่าให้เอาไปส่งที่วัดไหน แกไม่ได้ถามเองมันเป็นความผิดของแกแกก็โทษตัวเองครับในความฝันแกไม่โทษใคร แล้วแกก็ไปดูโทรศัพท์ครับว่า คนที่มาโทรมาสั่งของน่ะแกก็ไปไล่ดู แล้วเบอร์โทรลงท้ายที่ว่าพี่นิตยาครับแกรับ มันลงท้ายด้วยสองสองหกศูนย์ สองสองหกศูนย์นี่คือเบอร์โทรที่ว่าเขาโทรมาสั่งข้าวหนึ่งร้อยกล่อง พี่นิตยาก็โทษตัวเองก็ไม่ได้โทษใครนะโทษตัวเองที่ว่าไม่ได้ถามเขาเฉยๆแต่แกก็ไม่ได้โทษใครแล้วแกก็ไม่ได้โทรกลับด้วยนะแกแค่ดูว่าเบอร์โทรสองสองหกศูนย์โทรมาสั่งข้าวกล่องร้อยกล่องแล้วเขาก็ไม่มาเอาแกก็นั่งร้องไห้เสียใจนี่คือความฝันของพี่นิตยา หรือว่าจะมาเหมือนเหมือนกับงวดที่ว่าแกเห็นเลขขึ้นหน้าอกลูกสาวแล้วก็เบอร์โทรน่ะมันตรงกันกับ ที่ว่าแกฝันพอดีสอง หกเก้านะครับ แล้วเลขมันออกเก้าหกสอง งวดนี้พี่นิตยาแกก็เลยเล่าความฝันให้ฟังว่า ฉันฝันว่ามีคนโทรมาสั่ง ข้าวฉันร้อยกล่องลงท้ายด้วยสองสองหกศูนย์ นั่นฉันร้องไห้ ร้องไห้มาก แล้วตื่นเช้ามาครับลูกสาวไปทำงาน ตอนเย็นกลับมาลูกสาวมาเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ให้ฟัง ลูกสาวพี่นิตยาครับเข้างานได้ไม่ถึงเดือน ตอนนี้ลูกสาวได้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการ อุ๊ยขนคิงผมลุกยาวเลย ผมขอโอ้ผมบอกเฉยผมขอแสดงความดีใจกับพี่นิตยามากๆนะครับ อุ้ยเหมือนมัน ก็คือถ้าหากว่าใครดีใจแล้วมันรู้สึกว่า มันรู้สึก น้ำตามันคอเบ้าไหมทั้งดีใจทั้งเสียใจมันรู้สึกว่าน้ำตามันจะออก ขอแสดงความดีใจมากๆครับ แกบอกว่าแกโชคดีที่ว่าลูกสาวได้งาน หายห่วง แล้วก็มาลูกสาวได้เป็น ผู้ช่วย ผู้จัดการ ผมไม่รู้นะว่าเขาเอาอะไรวัดเกณฑ์ไม่อะไรไม่เกณฑ์คือผมไม่ขอก้าวก่ายเนาะแต่ลูกสาวบอกบอกแม่ว่าหนูได้ ได้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการแม่ น้องทำงานไม่ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ แสดงว่าน้องอาจจะมีอะไรดีๆสักอย่างก็ได้ครับแล้วก็เงินเดือนของน้องก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกัน แม่รู้สึกว่าแม่หายห่วงโล่งอกมากๆนี่คือความฝันของพี่นิตยา ที่ว่าลูกสาวอ่ะ ได้งานก็ได้งานจริงๆแล้วลูกสาวได้เป็นรองผู้จัดการก็ได้เป็นจริงๆนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นดวงของพี่แกครับแสดงว่าบุญของแกอาจจะเยอะก็เลยส่งผลให้ลูกสาวแล้วก็ตุ้มมงคลที่ว่าได้ไปเนี่ยคือแกก็อาจจะเป็นหนุนดวงหนุนโชคหนุนบารมีของแกก็ได้ โชคทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันครับโชคบางคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่อันนี้คือโชคของพี่นิตยาคือบอกว่า มันมาลงอยู่ที่ลูกสาวทั้งหมดเลย ก็ขอให้ทุกคนครับลองพิจารณาดูครับผมไม่ให้ทุกคนงมงายอย่างมงายครับแล้วก็อย่าเชื่อ เราจะต้องเชื่อเราต้องมีเหตุผลครับสักวันเราจะเจอด้วยตัวเราเอง ขอให้ทุกคนครับโชคดีหมานแล้วก็ขอบคุณพี่นิตยาอีกรอบหนึ่งครับแกก็เช่าของมงคลกับผมไปอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน ขอให้ทุกคนครับโชคดีหมาน